นั่น
เนาะ
หมู่ที่แล้วอยู่นี้นี่เนาะแนมเห็นแล้วบาดนี้
โคตรได้อันนี้
เอากันอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มีหยังตู้คำเลย
พลาดพลาด โอ้ยเกือบไปห้องเลย ไอ้แท้อันนี้
โอ้
ว่าเอากันช่างอันนี้ ยังไง
นั่น
มา โอ้ยพี่น้องเลย
ตื่นบ่ล่ะ
ไอ้แท้อันนี้ โอ้ตัว
ทุกคนเลยจ้ะ
นี่
พอแต่พอแล้วเหยียบตีนกันแล้วบัดเดี๋ยว
เจ้าแล้ว
ที่ไหน ทักมาหาทุกคำพี่น้องเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวทุกคำสีแดงให้ใส่สามก้อน <laughs> สีแดงให้ใส่มีเท่านี้บ่มีเท่านี้บ่ยากเนาะอ่าถ้าเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นให้ลองเบิ่งนี่ฝ้าน้องมะนาวนี่ เจ้าใส่เบิ่งแหละ เจ้าใส่ชุมือชุมือเด้อถูโตก็ได้ล้างล้างล้างตอนเช้าก็ล้างเอาตู้เนาะ
นี่
แต่ นายสิไปเบิ่ง
เดี๋ยวละมือ
อืม
แต่ละมือเนาะเฮาอัปเดตได้สังเกตนะน้องมะนาวพี่น้องเอ้ย
ไปไป
โตเจ้าอาบน้ำเลย ครับ อาบน้ำเลย เอาไปสู้
หาเพื่อนอีก
เอาเรือนี่
หาเพื่อนอีก
สบายดีตู้สบายดีกล้องเนาะ
อืม
อ่า
สบายดีไป
คุณทำกันเลยพี่น้องเนาะ พอจะได้หักแข่งกัน
ง่วงงามคู่เลย
โอ้งามคู่บ่เคยใช่อยู่บ่ตู้
บ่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 
อ่าเพิ่นยังบ่เคยใช่เลยเนี่ย
อืม
สบู่ขมิ้นเนาะ
อยู่อยู่ลาวเฮามีบ่
บ่มีหรอก
บ่มีดอก
บ่มี
บ่มีเนาะ บ่เห็นนะ
บ่มีเนาะ ยังเจ้าเห็นอยู่บ่
บ่
อยู่ลาวเฮายังบ่เห็นเนาะ
บ่มี
อยู่ไทยกับบ่ฮู้ว่ามีบ่แต่ว่าเฮายังบ่เคยใช้เนาะเพียงเนาะ
แม่น
ลองเบิ่งอ่าทุกคำได้สามก้อนเนาะให้แม่นำน้องมะนาวให้ตัวชีเนาะ
อืม
แสดงว่าเจ้าจะให้เจ้ากึ้มใช้ก็ลองเบิ่งแล้วเจ้าไปหาเราเด้ออย่าให้เราใช้นำเด้อ
อืมอืม อืม
จำว่าเราอยากใช้แต่ว่าเจ้ากึ้มเรา นั่นเราหลายอยู่ดอกเนาะ
เราสบู่อะไร
อ่ะสบายดีเนาะสบายดีกล้องนำ
นี่นะเราขายสบู่
อ่ะถือมาใช้
สามก่อน
นี่พี่น้องนี่แห้งหลายนี่ฝ่า
ขมิ้นแท้
ฝ่าหลายลองใช้เบิ่งขมิ้นแท้บ่นี่
ขมิ้นของแท้แล้วถึง
โอ้
เพิ่นคือได้อันสีฟองมันเพิ่นอ่ะ
นี่
นี่ได้เบิดได้
โอ้ มี
คนละอัน
เบิดทุกคน
เบิดเลย
คนละอันเนาะ
ก็ได้
มีสามอันนะ
เขาใช้กะ
ดีแล้วพอดีเลย อืม
พอดีเลย เนาะ เอาน้ำลองใส่เบิ่ง
เจ้าก็ได้ เจ้าที่ไปอาบอยู่ใช้
อยู่บ้าน
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิร์ทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะมาพบมาพ่อตู้คำมื้อนี้ช่วงแรงๆพี่น้อง สองตู้กับตู้สี่เนาะมื้อนี้อ่ะสบายดีตู้
สบายดี
อ่า
สบายดีทุกครับแล้วก็สบายดี
โดยมา
เอฟ ซี นะ
แม่นเพราะว่า อ่ามื้อนี้เนาะ ตู้สีมาซอยแต่เช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เฮาดามกันสิแล้วแล้ว
อืม
คือเขาลงคลิปไปเมื่อก่อนเนาะตู้เนาะ
นี่
เป็น
น่ากินเลย
แม่นเป็น ที่ว่าตู้คำกับตู้สีลงคลิปว่ามีของขวัญหรือว่ารางวัลเนาะ มาให้ น้องมะนาวแล้วก็ตู้คำตู้สีนำเนาะ คือว่าตู้คำเฉลยเลยก็ได้กันเนาะเป็น
เป็นยังตุ
เป็นสบู่ตู้เอ้ย
สบู่
แม่นสบู่พี่ได้
โอ้ น่า น่าจะได้ข่าววันนี้แหละ
พี่ ก่อนมันน่ะ
สบู่ยังไงแท้
อันแล้วเขาจะว่าน่ะ เออเนาะเพราะว่าเขาเห็นในรูปพี่น้องเอ้ย กะ สิเอาลงมาแกะอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเขาก็จะไปถ่ายบรรยากาศก่อน
เออ
คือจังซี่ตู้สีเอ้ย อ่ามันก็ เป็นกล่องโมใหญ่เนาะประมาณนี้ แต่มันก็มีค่าทางจิตใจนะตู้เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันมาแต่มาแต่ประเทศประเทศจีน
เป็นผักมาให้นะ
แม่น มาแต่ประเทศจีนตัว
อ๋อ
อ่าหกเจ็ดมือไรกว่ามาฮอด หกเจ็ดมือ
ไกลและประเทศจีนไกลแต่ไกล
ไกลบ่ตู้ประเทศจีนถือว่าไกลเนาะ
แต่ว่าทั้งภาคเหนือของลาวเฮามันติดกับจีนอยู่แต่ว่าเพื่อสิมาฮอดทั้งเฮาน่ะมันไกล
โอ
เพราะว่าเฮาเป็นภาคกลางเด้
้ แม่นแม่นเนาะมาแต่ประเทศจีนพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเนาะบ่หลายก็ต้องขอบคุณขอบคุณเนาะตู้เนาะ
อืมมันไกล นะขอบคุณ
อ่าขอบคุณอ่าเอื้อยเพิ่นเนาะที่ว่า
อืม
ได้ผักสบู่ มาจากประเทศจีนเลยพี่น้องเนาะ
โอ้
มัน
ประเทศจีนโดยตรงเลย
แม่นเป็นสิ่งของเล็กๆแต่มันมีค่าทางจิตใจเขาก็ดีใจเพราะว่าเพิ่นเห็นเขาดำให้ดำหน้าเพิ่นว่าเนาะ
นี่
ให้สบู่มือใช้เพิ่นว่า
เห็นหน้าเฮาเขาฝ่าเขา <laughs> จักเออ
อ่า แม่นเห็นหน้ามีฝ้ามีหยังเนาะกับหน้าน้องนาก็มีฝ้าแต่เพิ่นมาให้ใช้ดำให้ดำหน้ารับรองว่า เห็นผลพี่น้องเอ๋ยเนาะเพิ่นว่าจังซี่
เอ อ
แล้วมาลองเบิ่งตู้
มาลองเบิ่งเนาะ
แม่ลองเบิ่ง เอฟ ซี เป็นพยานกันเนาะอ่าเบิ่งหน้าตอนนี้ตู้ยังมาใกล้ กล้องสดได้พี่น้องกล้องสดเออเบิ่งหน้าตอนนี้เนาะและหลังจากที่ใช้สบู่แล้ว
อืม อืมอืม จะเป็นอะไร
จะเป็นอะไรอ่าเนาะตัวสีเนาะอ่านี่นะประมาณนี้พี่น้องเลย
อืม แม่น
กะ โอเคเนาะตู้เนาะ
อืม
จังใดกะสิไปถ่ายบรรยากาศให้พ่อพี่น้องเบิ่งน้อยนึง เนาะ
แล้วก็สิ ก่อนขึ้นไปเอาเนาะ
ขึ้นไปเอา แม่ก็คือไปเอาในถ่ายบรรยากาศแต่ลงมาแกะอยู่นี่
ลงมาแกะอยู่ลุมพี่เอออ่า
ถ่ายเห็นจะๆเลยเนาะว่าเขาต้องแกะให้เพิ่นเบิ่งน้ำว่ายังบ่ได้แกะเด้อพี่น้องเด้ออ่าโอเคเนาะตู้เนาะอ่าก่อนไป
ไปโอเค
กะฝากเนาะตู้เนาะ
ฝาก
ฝากเลยเด้อ
ฝากเนาะ
เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตู้คำให้ตู้ซีแน่พี่น้องเอ้ยเนาะสองตู้อยู่ที่สามตู้อยู่พุ่นอยู่เซโน
โดยเนาะ เป็นกำลังใจให้เนาะ
อ่าเฮา แม่นเป็นกำลังใจ ให้ทั้งสองตู้แน่เนาะเพื่อ อ่าเฮามีรายได้ทั้งช่องนี้เด้เนาะอยู่บ้านก็มีแต่เฮ็ดนาพี่น้อง
แม่น
มีรายได้ อ่าจาก YouTube พอได้ใส่น้ำมันน้ำมัน ไปซอยเรือเนาะผู้ที่ขาดแคลนผู้ที่ลำบากกว่าเฮาแหละพี่น้อง
แม่น ที่ลำบากกูเฮาก็ยังมี
แม่น แม่นก็ว่าได้
อืมมี
ฮะมันนี่เสียเวลาแล้วตัวเนาะเพิ่นสิดำแล้วเลย
ไป
Let's go ลุย
Let's go ไปเลย
พี่น้องเอ้ยเนาะตัดภาพมาไป ตู้ สบายดีอีกรอบ
บายดีอีกรอบทุกคำ
อ่า มันคือมืดแท้กล้องข่อยด้วยมันสีคำแล้วบ่หรือว่าใดๆอันนี้ โอ้ เอามุมนี่เดี๋ยวข่อยเอามุมเจาะเนี่ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยบรรยากาศโอ้ยผูกตู้เอ้ย
อ๋อให้ใหญ่เติบได้ตู้ไอ้กว่าไทยนี่ใหญ่เติบได้นี่
ใหญ่บ่ ใหญ่บ่เจ้าวะ
ถือว่าไวเติบเนาะ
กะ ดีใจตู้เอ้ยเนาะ ดีใจที่มูมาซอยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามันมีค่ามหาศาลทางจิตใจพี่น้องไปบ่พูดกับบ่เป็นอย่างเนาะสำหรับตู้คำนี่
แม่ แม่แม่แม่
สู้กันพี่น้องเลยเนาะ ป้อมันยังเด็กชายสมรักลงมาดิ่งที่ตมบ่บ้านี่ อือ
มาปักกบปัก
เนาะ มันยังตู้เพิ่นคือบ่ปากของเฮานี่เพิ่นเครียดเฮาบ่จักอันนี้
จังมาเนี่ย
บ่ เพิ่นเครียดเฮาได้ตู้เอ้ยนี่ เฮาบ่เฮายืนบ่โดนมาจักเนาะ
ผมห้อยอยู่
เนาะสมมุติอายุนี่ อ๋อ เอาสบายดีทุกคนเด้อ
สบายดีบัดทุกคน
สบายดี
มะนาวจะพูดว่าพิเศษโง่
สบายดีน้องมะนาว เป็นอะไรสู้บ่ แล้วบ่มื้อนี้
นี่เพิ่นจังว่าชู้
แล้วบ่แล้วบ่
มันเห็นหม่องแล้วเลยเด้เนาะสู้เพิ่นว่าอ่าหม่องได้สิแล้วนะ
อ่าแล้ว มื้อนี้
นะ
เอาสบายดี สมรัก เออสบายทีมงานพิงกอยบ่นี่ <laughs> เออเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะโดยสิว่า กะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะในตู้เนาะ
นี่บรรยากาศดำนาพี่น้องเนาะ
อ่า เดี๋ยวเขาจังหน่อยสิตั้งกล้องเดี๋ยวลงไปดำหน่อยนึง ประมาณจักสิบนาทีเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเนาะ
ดำยามแรง บรรยากาศยามแรงดำนาคาบแรงพี่น้อง
แมน ไป โอ้ สองคนนี่เขายืนบ่โดงแท้ สิฮอดคันได้นี่ว่าเนาะมีไผคิดเดี๋ยวนี้บอกมา เงียบกิ๊บ <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะป้าผูกน้องน้าขึ้นพุ่นเลย อ่อนบ่ทางนี้อ่อนบ่
โอ้เฮ้ยฮอดบอลอ่อนเลยเนาะ
ฮอดบนอ่อนเลยเนาะ
เมื่อกี้นี่
อ่า
ลงมาแทน
สบายดีคุณแม่ สบายดีสบายดีเมื่อยไหม <laughs> อ่ะสบายดีเนาะเสื้อแดงแท่งใจ
สบายดีสบายดี
เป็นได้ปีนี้แข็งกว่าเก่าหรืออ่อนกว่าเก่าหน้าคอยนี่
ซ้ำเก่า
<laughs> ซ้ำเก่าเนาะอ่า
หน้าดับท่าแห้งตู้
ฮะปออยู่เทิงคุณบ่นะ <laughs> อ่ะเนาะพี่น้องผู้ อ่าอันนี้ก็ทำมันลำบากได้กับบ่ใช่ช้าเนาะหมวกกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาไว้เทิงช้าหมวกกับบ่ได้ลงมาใส่หัวหรอกใส่กระเป๋าไว้พี่น้องเอ้ยโชว์นะเพราะเพิ่นเขาว่าเพิ่นมีหมวก <laughs> เนาะพี่น้องโอ้ทางนี้อ่อนอลีตู้เอ้ย
อ่อนอะไรว่าจะดำทั้งนี้แหละ
เอาเอาตั้งบรรยากาศให้
ตั้งกล้องมา
เพิ่นเบิ่งก่อนเนาะ ปออันนี้
เก็บมุม
หน้าข่อยได้นี่เนาะ ผู้น้องมะนาวมาเอาให้ได้พี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งดู แข็งบ่แข็งบ่ อ่อนอยู่บ่มองนี่
อ่อนอยู่
อืม เป็นได้แล้วบ่มื้อนี้
เดี๋ยวก็ตีน้ำมันดี
เดี๋ยวนะว่า
แล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
อ่า มื้อนี้บ่เมื่อยดอกมื้อนี้ขี่รถเมื่อเนาะ
อืม
อ่าแล้วนี่กะเดี๋ยวจะเอาจูลงมาแกะให้แล้วกะเมื่อเนาะ
ดูพี่ได้อีก
ไปพี่น้อง เบอร์พี่บ่ เธอลองนะก็เอากัน ป้าเธอ
ตากล้องตู้ตากล้อง
ได้เลย
ได้แล้ว
ได้มองตั้งได้เจ้าน่ะ
เอ้ยไปฮะ
เออข่อยยังไม่ได้อยู่ มองอีกแล้วข่อย
นี่ตั้งลงตั้งลงตม
ข่อยเกือบหายใจบ่ทันนี่
นี่บ่
โอ้ย
มันโลมเนาะ
ลิบลิบลงว่าเซ็ตบานี้วะ ฮะพี่เราเอ้ยเนาะก่อนขึ้นไปกะสิตั้งกล้องไว้จักหน่อยหนึง หรือว่าเขาขึ้นไปเทิงเลยบ่โต
ขึ้นไปฮะ
ขึ้นไปแกะอยู่เทิงเลยบ่
แก้เพิ่มตัวนี้
เทิงก็ได้
แล้วเราก็ขึ้นไปแก้เพิ่ม
เนาะเอาไปสั้นดีกว่าเนาะ
แบบสั้นดีกว่า
เอาไปสั้นก็ได้ เนาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปนำกันเบิดทุกคนนี่แหละนี่
ไปรุ่นอยู่เทิงแหละ
ขึ้นไปรุ่นอยู่เทิงเนาะ
ตอนให้ดำหน้า
ท้องผ้ากับป้างามสดใสพี่น้องเอ้ยมืดพระมืดพล โอ้ โหเนาะ ดีใจพี่น้องมื้อนี้ ได้คนมาซอย ข่อยสิตั้งใช้ตู้บัดนี้
นี่ต่างแถวนั่นแหละ
อืม
บ่ได้
ยังกล้ายังบ่ดอก กล้องเจ้าคือแจ้งแท้ กล้องเจ้าคือแจ้งแท้บ่
ผ่านโลกเขา คนไหนไหม
อ่าเนาะพี่น้องถ่ายบรรยากาศดำนา
กล้ายังลายอยู่แล้วว่ะปู่เอ้ย ตัวตัดหางน่ะกล้าเดียวกันตัวประทันตัดหางน่ะกล้าลกไหม ยังลายอยู่เสียว
เหลือ
เรือเรือ
เรืออีก โอ้ยเรือ เรือทำกัน ไปบ่น้องนะซอยบ่
โอ้ขึ้นไปซอยลงมาแล้วผม
ลงมาแล้วเนาะ
มาแล้วเลย
ไปกี่กู เออกี่ลมอยู่นี่ ตัวทีดำหน้าไว้เนาะตัวทีเนาะ
ไปบ่
อ๋อ
ไปยังมีคนมักอยู่เนาะ
ยังไม่มีผู้เอาเลยดิ
ยังมีผู้เอาอยู่
โอ้ยสุด ข้างบ้านขึ้นข้างทองไปจักบ่
แจ๊กแล้ว
เอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ถ้าเป็นผู้แสบผู้สาวเบิ่งคลิปอยู่กับจองได้เด้อนี่เด้อ
เออ
คนเสื้อแดงก็จองไม่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เออถ้าว่าจองจะปีกายได้ได้อยู่ เสื้อแดงนะมา
อันนี้มาปีนี้มาชองสิ
อ่า เนาะพูนทั้งคนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อพูน เสือลายเนาะโสดนะ
มีแต่สวย
ประมาณ หลายปีเติบแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็พูดแหละที่งานผีก้อยยังแห้งคักอะไรแห้งยังชิงเลยพี่น้องเอ้ย ขอน้องมะนาวก่อน ขอน้องมะนาวออกมาก่อน เริ่มต้นตรงนี้แหละเนาะน้องมะนาวเนาะ
อัดเลยบ่
อัดไปได้อัดเลยบ่
อัดแล้ว
เอาเลยเนาะ
ออกยาก
จะลงไปลง
ออกยาก ห้องน้อยมา
เอาน้อยนิดนึงเนาะ
อืม เหยียบเขาเหยียบ
เรา
อัดอัดใส่
เราจะอยู่นั่นแหละอาโลด
เจ้าบุเมื่อบ่
เนี่ยเนาะ
เมื่อเดี๋ยวเนาะ
ที่ว่าจะเอาลงมารุ่นอยู่ที่นตู้แต่ว่า
เนี่ย
ยันเวลามัน โด
ครับมันกะสิแล้วอะไรนะก็มันนี่
แม่น
เขาก็ขึ้นไป รุ่นแกะอยู่เทิงพุ่นแหละนี่
เป็นแกอยู่เทิงพู้นแหละ
อืม ไป
ไม่ใช่จ้ะ
กล้าดิ โอ้ อย่างสุภาพนะสุดินพี่น้องเอ้ยตามให้ตามนาเนาะ เดี๋ยวกล้าก็ โอ้โหดู บึดจำบึดบึดจำบึด เฮ้ยน้าถือไปไปไหน ยังโมเซ็ตนะนี่ มาไหม ทำ
ดำได้
เริ่มนะ
มันดับเป็นอยู่
ดำเด้ออย่าขาวได้
มันเยี่ยงกันไว้
ขาวบ่ได้ดำตลอด ใส่ได้ ใส่ขึ้นได้ มาแล้วไปจ่อแล้ว
โอ้สีดำไว้ใช่ปะ
น้องคนตุคำนี่ไม่บ่มือนี่
<laughs> ไว้ลีตัว
โอ้โหโห วุ่นวุ่นเลย
นี่ได้รับได้นะ
เออเอาเพื่อ
เออ ไปเรื่อย
ว่าจะผลมาตายที่กากเราเดียว
ว่าหมดเลย
มันได้มือตาอะไร
ๆพอแล้ว
บึงหน้า
พอแล้วปู
โฮ้ย ว้ายขึ้นเลย
เยอะเอง
เราต้องมือตาด้วย
เป็นกันเนาะพี่น้องเนาะ
ไปบึงหน้าบึงยังนะกลัว
สองเท่านี่
ผลกามันก็ได้ แต่ผิดทักเลย น่าเสียอยู่ผลมากผลมาก เนาะเบิ่ง
ดูสำแรงเลย
ผมว่าเราทำมาได้ได้
มันบุญหน้าเท่าตาย
กูจะย่องขึ้นทั้งกันเด้อ ถ้านั้นมันแน่นเลย ก็จะไปเอามึงนั่น ไปแล้วเอาอยู่รุมหันบัน เอากันแล้วไปกินกันได้ ไปไปเลยฟู
มันเพราะว่า
เห็นแล้วทีเดียวเนี่ย
พอแล้ว
พอเยอะมันมาลำมันนะ
ตัวไทยไปคุณ
ว่าสิไปได้ครับเนี่ย ว่า มันจะทำได้
ไปจังแล้วแล้ว
ยังไม่ได้หาโมงเลย
หาโมงแล้ว
หาโมงเท่าไหร่
คน คนแขนนาฬิกากับเจ้าเบิ่งอยู่ตลอด
หาโมงสี่นาที
หาโมงอยู่แล้วว่าหาโมง เจ็ดนาที
เออธรรมดา
พอเจ้าหนึ่งเขาก็เอาเรื่องเพียง
โอ้มาอยู่
ถูกอีบ่
มาอยู่
หน้าลายอยู่บ่นี่เพื่อน
อ๋อ มาเด็กน้อยบ่ได้เข้ามานี่มาถ้วยเครื่อง
จะกินกันยังแมลงนี่ กินกันยังแมลงนี่
เดี๋ยวนี้
ครับเอาหน่อไม้เมื่อต้มเลยเด้อ
ผู้ทำนี่
โอ้แป๊บเดียว
ที่หาโมงยังเฮ็ดตะเวนเลยค่ะ มันล่มเว้ยเสียบไว้เสียบไว้ฝนตกกองน้องอยู่แล้วนี่
บึดบึดจะบึดอัดเลยตุกคำนี่ เหยียบเลย ที่แล้วมุงนี้นี่เนาะ
เนาะที่มาดำเทิงนี่
โอ้ย
ได้ค่ะ ติดไว้
แล้วอยู่เจนี่
อ่อนบ่อ่อนข้ามันโอ้
เก็บเลยเนี่ยเขามีเขา
ละ
ลุกลุก สามมือท่วมหามือท่วมคัน สิบมือได้เกี่ยว นี่มือเกี่ยว เอายังมาแล้วบ่ล่ะ แล้วแล้วมาก่อนนะไม่เปิดหนึ่งสิ
บ่
ยังว่าอย่างน่ากินนี่นะ
อืม
เปิดก็ไม่ได้เปิดนะเปิด
คำก่อนเพิ่นนะเพิ่นว่าอย่างก็
สามมือท่วมหญ้าหามือท่วมคัน
อืม
สิบมือเกี่ยว
เด็กเล่าหันไหน
สามมื้อท่วมยาก
สามมือมัน
หามื้อ
ครับ
ก็ท่วมหญ้า
ก็ให้เขาปิด
หามือมันก็ท่วมคัน
เออ สามมื้อท่วมยากหามื้อท่วมคัน โอ้ กลางว่าฮะ
เกี่ยวแล้วก่อนนะ
เห็นมาตู้
นี่
คิดมือกับพ่อเกี่ยว
ก่อนพาว่า
ชิบมือพ่อเกี่ยว
จะดำเนี่ยใดละพาแล้วพ่อเพื่อน
เป็นไปไม่ได้แล้ว เนาะน้องมะนาว
พอบัดพ่อคอยวัดลุกลุกลุกเลย
เห็นป่ะ
สามมือท่วม
ยาเน่าเข้าลุก
ท่วมคัน
งานเอาเขาลูก
อืม
หาไม่ถึงขั้น
อืม บ่คือกันนะเฮ้ยเนาะ
อืมอืม
สูตรไปสูตรมันคือว่าแหละ โอ้ โอ้ยล่มแล้วตู ล่มมันส่งเลย
บรรยากาศยามแดงเนาะเขียวกระจุยงามมาดีเนาะทุกคำเนาะงามมาดี
งามมาตู้ ข่อยงามบ่
ฮะ อ่าเหยียบได้เจ้านะ
น้องก๊ก
โอ้แล้วเดี๋ยวพ่อนะ
ครับก่อนน้องมะนาวบ่มีบ่ บ่หน่อยมั้ย บ่ก่อนแล้วแล้วบ่
งามงามบ่
<laughs> งามงามเจ้ากัน
เอาดกสิดอก
อืม ไปทุกครับ
ไป ถือข่อยก่อนมือเพื่อน
มีเพื่อนบ่ไปจ้ะ แล้วเนาะโอ้ตัว ยังไง
ขึ้นชั้นผู้ทุก เรื่องหมอขึ้นตั้งกระติก นี่ ต่อแดง
ตัวแดง
ต่อเนี่ย ปั๊มขึ้นวะ
อยู่บ่ได้เลย สี่นี่ก็เนี่ย สองคนนี่สี่มือเนี่ยวะ สองสี่สองบ่ได้สองสาวยายตาเพิ่นสี่มือได้
แล้วสีเมีย ที่บ่ได้
ลงซ้ำบ่ลงซ้ำบ่
อืม
อ๋อไปจ้ะ
นั่นก็ ชอบไป
อยู่ลงแล้ว นี่ลงไป
เสียงดู
น้ำ
ก็ก็ ป้ามาม่วนอยู่นี่อันนี้เนาะ
อ๋อมวนอยู่นี่อัน
โอ้ ยหูว่าสีแล้วแจนี่ก็มันดำเติงแล้วอันนี้
วังใดนี่ว่าเจนั่น
เนาะ
หมู่ที่แล้วอยู่นี้นี่เนาะแนมเห็นแล้วบัดนี้
พูดได้อันนี้
มาใกล้อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มียังตัวคำเลย
เอาละเอาละ โอ้ยเกือบไปห้องเลย ไปแท้อันนี้
โอ้
มาเอากันช่างอันนี้ ยังไง
นั่น
มา โอ้ยพี่น้องเลย
ตื่นบ่ล่ะ
แค่นี้
ทุบทุบ
โอ้ตัว นี่
ทุบทุบท
พอแต่พอแล้วเหยียบตีนกันแล้วบัดเดี๋ยว
เจ้าก็แล้วเลย
อะไรอะไรพักกันเลย
ปักกันเลยเอา ตุกคำ
โอ้ โอ้ยพักกันเลยนี่
ปักกัน
ดีวะเออ พักกันนี่ดีวะ
อ๋อเถอะ
นี่เนาะอันนี้ โอ้ยหามาพักบ่เห็นเลยนี่
ไปมาบ่แล้วซ้ำกันเลยนะ
เป็นหลายคนนะพี่น้องเนาะ
เป็นจังไร จักใช่จัก ชั่วโมงแฮะนะให้นี่
ได้หรอก มุ่งไปเนี่ย
ชั่วโมงปลายเนาะเอาลงมาเนาะ ไวเติบจะลำกันเนาะ
ทำกันเด้อ
ไวอยู่
คิดกัน คิดกันนู่น
ก็ก็โอ้น้ำยบ
ออกมาที่น่ะ
นี่บ่ได้เนาะ
น้ำลาย
พูดน่ะมาโอ้โหน้ำหากูหากิน
โอ้ เนี่ยนะ
แล้วตกตะไว้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นขึ้นขึ้นเป็นลมแล้วพี่น้อง
โซม
เห็นทำไมอะไรพักนี่น้ำลายลูกเรียนนะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยไป ขอบใจตัวสิ
ไป
ถือว่าสิ้นสุดภารกิจพี่น้องเนาะ
งงมาจ้ะ
ชั่วโมงปลายเนาะ
ลูกฝ่ายบ่
แม่น
ลูกงานใหญ่เนาะ
แม่นเขาลงสี่โมง เดี๋ยวสิ้นชุดพี่น้องเอ้ยเนาะให้นี่
มีแต่เครื่องยันมาเนาะสตาร์ท
แมน
เต็มถัง
มีแต่เครื่องยันมาติ ฮะ
คือพายเฮือนี่บึดจะบึดบึดจะบึด
ไวเนาะ
ไว้แล้ว
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดกะ เขาขึ้นไป อยู่เทิงพุ่นแหละบ้านนี้ เอาเด้อทีมงานผีก้อยเอ็มพีสามน้อย ขึ้นไปพ่อกันอยู่เทิงประตู
พ่ออยู่เทิงไป
ไปรุ่นกันเนาะ ย่างขึ้นบ่อน้องมะนาว
ย่าง
ฮะ
ย่าง
<laughs> อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮากะ
เมื่อยปะ
เมื่อยบ่เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใดพ่อดำอยู่อือ
บ่เมื่อยปานใด บ่ธรรมดาเนาะ
บดมันห่ม มันห่มมัน
อ่ะโอเค
ไปรถ
ไปขึ้นจะไปเอารถบ่ ขึ้นไปพ่อกันอยู่เทียงเนาะ
อืม
อ่ะไปล้างแข้งล้างขาพี่น้องแล้วขึ้นไปพ่อกันอยู่เทียงโอเคพี่น้องเจอกันอยู่เทียงเนาะมาฮอดเทียงเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้ากำลังสิเมื่อสบายดีรูปโต๊ะรอบโต๊ะ <laughs> ลิ้นอยู่พันหนึ่งอ่ะสบายดีน้องนางอีกรอบ
สบายดี
สบายดี
ดีพันนะ
เออ
เนาะพี่น้องอ่ะมาฮอดมาแต่เพียงเป็นที่เรียบร้อย
โห ได้ยังไงกระยังหนึ่ง
มะเขือปลาแดก
มะเขือปลาแดก
อืม
โอ้ มะเขือใหญ่อันบ่
กับข้าวแรกเนี่ยมะเขือ
อืม
โชว์หมากก็
บู
มะเขือใหญ่เนาะ
ไงครับ
สวยไง
อ่ะพี่น้องเอ้ยเออเนาะ แจ้งบ่แจ้งพี่น้องเนาะป๊อผือฉินมาบะมาผูทางไหนพี่น้อง
แจ้งแจ้ง ขึ้นมาฮอดเทียง ครับ ขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นมาแต่
เปลี่ยนเสื้อผ้า
ตำหน้าที่เฮาถ่ายขึ้นมาเมื่อกี้นี่ก็ย่างขึ้นมาก็ไกลเติบ
แมน หายังไง เราย่างมาหายังไงหาสบู่บ่
นี่นะ
ใช้ตู้คือมือแท้ได้อย่างเนาะ
ได้อยู่
เพิ่งไปเอากล้องมาก่อนพี่น้องเพิ่น
กล่องอย่างนี้เนาะ
มานั่งคุยถ่ายตู้
อืม
กล่องพิจารณา
กล้องนั่นแหละ
บัดนี้เดินหน้าเฮาสีขาว เนาะ ขาวในหน้าไปก็เป็นผ้าครับ
จูสบู่มือก็ยังดำอยู่
เจ้านะ
อืม
สบู่ยัง อันนี้สบู่เป็นว่าของ
สบู่ สบู่กันลูกแก้ว
เฮ้ยกระลูกแก้ว <laughs> มันเป็นสบู่ สบู่ฮาซูอาบเฮ็ดให้กินกายตัวหอมและสบู่นกแก้วมันบ่แม่นล้างหน้าโดยเฉพาะเลย
อืม อืม
อ่า มันล้างหน้าโดยเฉพาะก็ ถ้าเบิ่งน้ำตู้คำ เนาะจักสิเป็นสบู่ได้ยิน ว่าตู้คำ
ขาดเบิดแล้ว
ขาดเลย
เปื่อยเบิดแล้ว
ฝนตกบ่ตู้ฝนตกถึกบ่
นี่พี่น้อง
มาเลย
ที่นี่อุดหนุนนะนี่พี่น้องเนาะ
อืม
ก็กล่องสีดำ ไอติมไม่ยักอันนี้
ระเบิดจักตุ
แกะเลยพี่น้องขาดไปเลยเนาะ
เปื่อยไปแล้วนี่เนาะถึกน้ำ
นี่ เปื่อยไปเลย โอ้ นี่ต้องใส่อันนี้
อืม
อืมใส่อันนี้พี่น้องเนาะ
สบู่สู้หนาโดยเฉพาะโอ้สบู่คิมินนี่เลย
ฮะ
สบู่ขมิ้น
โอ้ ส่วนผสมต่างหากได้นี่โอ้ก่อนไงเนาะพี่น้องนี่
อืม
ก่อนไงอะดินี่ผู้
อืม
หามือหนึ่ง
อืม
มาใส่ได้เนาะอย่าขอได้ อ่าเบิ่ง
หามือหนึ่งพิลึกอดินี่
อ่าเพิ่นมาให้ทุกคำหาก่อนเนาะ
นะ
อืม สี่ห้านี่จะเดือนน้องมะนาว
อืม
บูมาจะจีน
แต่แต่ สีให้แต่แต่เจ้าสีให้ให้ตัวสีใช่อยู่บ่
นะก้อนหนึ่ง
อ่าก่อนหนึ่ง
อืม ขอบใจเด้อ
อืม อืม
ตัวนี้เลยฮะ มีอันเดียวติ
นี่ เออมี
เนี่ยเนี่ย
อืมเด้ยาแล้ว
เดียวบ่
โอเคเนาะเจ้ากะ
อืม ได้เลย
มียังอันนี้นะ
อันนี้
มีอันเดียวยาละเจ้าใช้
ก่อน
มีอย่างมันนี่
ธรรมดา
ได้อยู่เป็นยัง
อืม
เด้มันมีอยู่น่ะ
ยาดอก
มันมีอยู่นี่เด้น่ะ
มีอยู่บ่ฮะ
อืมเด้คนนั้น
เนี่ยเฮาเอาถูบ่
ใช่เป็นอยู่หรอวะ
อ่ะ
ใช่เป็นอยู่บ่นี่
เออเฮาเอาสบู่ใส่นี่
อืมใช่ปิ้น
ดูแค่นี้เดี๋ยวทู
เด้อถ้าว่าเจ้าบ่นั่งเจ้ากะตัดครึ่ง
อืม
ตัดครึ่งสุเด้อ
ใช้ได้สามเทื่อมาได้นี่
แม่น
จะตัดครึ่งนี่
อืม
คือมาใช่นะพี่น้อง
เนาะ
อืม
สุตัดกระโตก็ได้ เอาละไปเนี่ยฮะ อืม
งานเบิ่งขอบพระคุณมัน
สี่ห้ามึงดู
ไม่ขอบใจเพิ่นหลายเนาะ
อ่านี่เด้อเนาะเอ้ยได้เลยสบู่ที่เอ้ยฝากมา
อืม ได้แล้วสบู่น่ะ
เจ้าใส่ปุ๊บ แหละมาไปทายเบิ่งฝากอย่างเจ้าเด้อ ว่า มันสิหายบ่เนาะ
แม่น
มันสิหายบ่แหละ
เคยใส่เครือน้ำอีกเนาะ
แม่น
เคยใส่บ่
เป็นฝาหึบ่เลย
ผิวดูแลกระจ่างใสสม่ำเสมอ
แม่นบ่ตุ
ด้วย
นี่เห็นบ่
ให้ผิว
กล่องนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่สมมุติว่าเนาะพี่น้องถ้าไผใช้ดี
สะอาด
อ่ามวยน่ะไผใช้ได้เฮาได้ใช้เนาะหรือว่ามีคนใช้อยู่ก็คอมเมนต์มาบอกเด้อพี่น้องเด้อเป็นอ่าสบู่ขมิ้นเนาะอ่านี่สบู่ขมิ้นมาจากประเทศจีนผู้ใดนี่น้องมะนาวเอ้ย
สบู่ขมิ้น
อืม
ถ้าใช้ดีปุ๊บ ใครอยากสั่งหรือว่าอยากได้เนาะ
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจังได ทักมาหาตุกคำพี่น้องเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวตุกคำสิแบ่งให้ใช้สามก้อน <laughs> สิแบ่งให้ใช้มีเท่านี้บ่มีเท่านี้บ่ยากเนาะอ่าถ้าเอื้อยเพิ่นเอื้อยเพิ่นให้ลองเบิ่งนี่ฝากน้องมะนาวนี่
อืม
เจ้าใช้เบิ่งแหละ เจ้าใช้ชุมือชุมือเด้อทูโตก็ได้ล้างล้างล้างตอนเช้าก็ล้างเอาตูเนาะ
แม่น
แหละ ได้สิไปเบิ่ง
แต่ละมื้อ
แต่ละมือเนาะเฮาอัปเดตได้สังเกตนะน้องมะนาวพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปไป
โตเจ้าอาบน้ำเลย ก๊อป อาบน้ำเลย เอาไปสู้
หาเพื่อนอีก
เอาเพื่อนอีก
หาเพื่อนอีก
สบายดีตู้สบายดีกล้องเนาะอ่า
อืม
สบายดีปะ
พูดคำทำกันเลยพี่น้องเนาะ พอจะได้หักแทงกัน
งัวงามคู่
โง่งำครูบ่เคยใช่อยู่บ่ตู้
บ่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 
อ่าเพิ่นยังบ่เคยใช่เลยเนี่ย
อืม
สบู่ขมิ้นเนาะ
อยู่อยู่ลาวเฮามีบ่
บ่มีหรอก
บ่มีดอก
บ่มี
บ่มีเนาะ บ่เห็นนะ
บ่มีเนาะ ยังเจ้าเห็นอยู่บ่
บ่
อยู่ลาวเฮายังบ่เห็นเนาะ
บ่มี
อยู่ไทยกับบ่ฮู้ว่ามีบ่แต่ว่าเฮายังบ่เคยใช้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ลองเบิ่งอ่าทุกคำได้สามก้อนเนาะให้แม่นำ น้องมะนาวให้ตัวชีเนาะ
อืม
แสดงว่าเจ้าจะให้เจ้ากึ้มใช้กะลองเบิ่งแล้วเจ้าไปหาเราเด้อ
อืมอืม
เดี๋ยวให้เราใช้นำเด้อ
อืม
จำว่าเราอยากใช้แต่ว่าเจ้ากึ้มเรา นั่นแล้วหลายอยู่ดอกเนาะ
เราสบู่ละลายนี่ค่ะ
อ่ะสบายดีเนาะสบาย
โอ้
เราขาย
ดีกล้องน้ำ
สบายดี
อ่ะถือมาใส่
ตามก่อน
นี่พี่น้องนี่แห้งหลายนี่ป่า
ขมิ้นแท้
ป่าหลายลองใส่เบิ้งขมิ้นแท้บ่นี่ โอ
ขมิ้นของแท้แล้วถึง
้
เพิ่นคือได้อัน สีฟองมันเพิ่นอ่ะ
นี่เด้
ได้ได้เบิดได้
โอ้
คนละอัน
มีเบิดเลย
เบิดทุกคน
คนละอันเนาะ
ก็ได้
นี่สามอันนี้นะ
โอ้ดีแล้วพอดีเลย
เขาใส่กะ
อืม
พอดีเลย เนาะ เอาน้ำลองใส่เบิ้ง
เจ้าก็ได้ เจ้าที่ไปอาบอยู่ใช้
อยู่บ้าน
ห้องน้ำ
ครับแม่เขาน่าจะเขาก็ต้องใส่คนละอันแม่เนาะตูเนาะเจ้ากะ
ของน้ำ
ครับเมียคนละครึ่งก็ได้เอาไปใส่กัน
ใช้ได้สามชิ้นเหมือน
แม่นสามชิ้นมันนมนาวเนาะ
อืม
ชี้มือให้น้องเตอใส่น้ำอยู่บ่นี่
มาให้ยายก้อนหนึ่ง
ไอ้ เยี่ยมพ่อ
น้องแอมเด้
เด้อวัน
เยี่ยมไปให้
เออ
เออให้ไว้ลุงยาว
ให้แม่มันใส่น้ำ
ไม่ชูผู้เดียวเนาะ
เราเมื่อใช่อยู่บ้าน
อืม
ไม่ชูผู้เดียวเบิดเถอะ
ก่อนเนาะ นะ เอาเมื่อใช่อยู่บ้านก่อนเนาะ
อ่ะขอบคุณเอ่ยเพิ่นเนี่ย
ฝากไว้ให้แม่เธอไว้
น้องมา
อืม
ขอบคุณเอ่ยเพิ่นด้วย
เอาเมื่อใช่อยู่บ้านเด้อ
อ่ะ
ขอบคุณคุณหลายเด้อเอ้ยเด้อที่ฝากไอ้สบู่มาให้ชูมาให้ใจ
มาให้แม่
อืม
มุกใจหลายดีไม่แห้งเด้อลำด้วยลำด้วย
เลย สาธุเนาะ
สาธุเนาะอ่า
อ่าเอากะ
เอากะโอเคบ่โต
โอเคได้จบ
ตาวเมื่อบ่
กล่าวเมื่อ
อ่า
ก็เป็นเวลาค่อยคำ
ไปเอากะเมื่อบัดนี้เนาะ
คำและเดินทางไกลเนาะ
อืม อ่ะเมื่อบัดนี้
ไป
อ่ะใช้กระยางนั่น
โมเมนของเจ้า <laughs> เออไป
<laughs> น้องมะนาวเนาะเดี๋ยวอ่ะโอเคเดี๋ยว
อืม
กะคือสิประมาณนี้เนาะ
อ่า
อืม
ฮะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ทีมงานปันสุขตู้สี่และตู้คามเนาะแล้วก็ตู้เด่นตู้
subscribe ให้เนาะ
ซิดตู้บี้เนาะทีมงานปันสุขหาตู้และมื้อนี้ทางทีมงานกับอ่าทีมงานผิงก้อยเนาะแล้วก็
ทีงานทีงานก็ก่อยกินข้าวลูก
อ่าทีมงานผิงก้อยกินข้าวอยู่เทิงพุ่นเนาะเฮาก็คือสิได้ เพิ่นบ่เมื่อนะมื้อนี้ทีมงานผิงก้อยเพิ่นสินอนนะก้านกบ
ที่ก้านกบ
อืม
อืมบ่ได้กินแจ่วกบอย่างอื่น
อืม
<laughs> โอเคทางทีมงานก็คือสิได้กล่าวคำว่า
โอเค คำว่าสบาย
สำบายด
สบาย
ดี
ีบ๊าย
ดี
สบายดีบาย
บายพี่น้องเอ้ย ลุย
เดินทางกลับได้
เดินทางกลับเนาะบ้านนี้ ขอบใจเด้อ
อืม
ที่มาดำหน้าซอยเด้อ
อืม
อืมยิ้มบาทหนึ่ง ยิ้มสู้ <laughs> อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ตุกคำก็ขอขอบคุญขอบคุณอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของตุกคำเป็นต้นจนจบแล้วก็ปรากฏข้ามโฆษณาของตุกคำไปก็ขอบคุญขอบคุณหลาย สำหรับคลิปนี้โอเคเนาะ